ມື້ວານນີ້ຂຶ້ນຫຼາຍເຕີບ ມື້ກ່ອນໆນັ້ນຂຶ້ນເກືອບເຕັມຄົວ. ຄ່ອຍເດີ ຄ່ອຍເດີ. ໂອ້ຍ ຢ້ານເດ້ ສຽວເດ້ ໄມ້ຈັບກະຫັກອັນນີ້ ໄມ້ວິກຊ້ຳແຫຼະ. ຄ່ອຍໂລເລໂລເລຢູ່.
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ວັນນີ້ກໍພົບພໍ້ກັບຊ່ອງສາວເດືອນພາຊິງຄືເກົ່າ. ເປັນຫຍັງ? ຂ້ອຍຖ່າຍຄລິບຂ້ອຍຢູ່. ຢ່າດອກເນາະ ເຮົາກໍຖ່າຍຄລິບເສີຍ ເຮົາສອງຄົນກັບສາວນາງເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາໄປນາ ແຕ່ເຮົາຊິຍ່າງໄປ ເພາະວ່ານ້ຳມາກຫຼາຍ ຂີ່ລົດບໍ່ໄດ້ ນ້ຳຂຶ້ນ. ບົກຫຼາຍສ່ຳໃດເດ້ມື້ນີ້ເນາະ ໄປເບິ່ງກ່ອນ. ດຳນະບໍ່ວານນີ້ ຫຼືວ່າຫາກະດຳເຊົ້ານີ້ບໍ? ນະ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິແລ້ວເບິດແຫຼະ. ດຳຖີ່ເນາະ ເຮົາເພິ່ນດຳຫ່າງໆ ລື່ນກັນເທົ່າໃດເທົ່າ. ຫາໂກ້ ຊິຮອດນາ. ປິ່ນກ້ອງຫຼັງໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນບາດນີ້. ນີ້ເດ້ ນ້ຳຂຶ້ນ ມື້ວານນີ້ຂຶ້ນຫຼາຍເຕີບ ມື້ກ່ອນໆນັ້ນຂຶ້ນເກືອບເຕັມຄົວ. ຄ່ອຍເດີ ຄ່ອຍເດີ. ໂອ້ຍ ຢ້ານເດ້ ສຽວເດ້ ໄມ້ຈັບກະຫັກອັນນີ້ ໄມ້ວິກຊ້ຳແຫຼະ. ຄ່ອຍໂລເລໂລເລຢູ່. ນີ້ ໄມ້ວິກມັນຊິບໍ່ແໜ້ນປານໃດພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຈະແມ່ນບ່ອນເຮັດໂຕ່ງເພິ່ນ ໂຕ່ງຕ້ອນເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ເຮົາກະທ່ຽວນຳນີ້ເລີຍ. ນ້ຳຂຶ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມມື້ຄືນນີ້ ມື້ວານນີ້ກະລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເສີວໆ ຂົວກະເປັນຕາຢ້ານ. ຊຶບ ມັນຈະບໍ່ແມ່ນຫ້ວຍເນາະ ມັນຄ້າຍໆຮ່ອງ ກໍຊິໄດ້ນ້ອຍນີ້. ຖ້າຫ້ວຍນີ້ຍ່າງຈົນເມື່ອຍຍັງບໍ່ວິດ. ເປັນຮ່ອງຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ເພິ່ນເຮັດບ່ອນຫາປາເພິ່ນ ເຮົາກໍເລີຍໄດ້ບ່ອນທ່ຽວເລີຍ. ດຽວຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຂົ້າເພິ່ນກະກຳລັງຊິຕິດ ບ່ອນນີ້ກຳລັງຊິງາມ ອັນນີ້ກະມັນພຸ້ນທັນໄດ້ດຳໃຫ້ນະ ກາເພິ່ນງາມງາມ.
ตอนนี้ก็ฮอดนาแล้วพี่น้องกำลังสิไปดำนา อยู่นานั่นนานี่บ่ได้ดำจักดีเนาะพี่น้องปีนี้ ปีกายนี่ดำน้อยหนึง หยอดครึ่งหนึงหรือว่าหว่านครึ่งหนึง ดำครึ่งหนึงปีนี้เนี่ยไปดำอยู่หน้านั่น เถียงนากับพี่น้องโอ้โหเสื้อผ้าหน้าแพร นี่ ไปเดี๋ยวสาวเดือนสิพาย่างไปเลยกล้องก็อาจสิสั่นๆแหน่เด้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำ นี่ต้นมะฮุ่งกะดกดกพี่น้องน่ะ เห็นบ่พี่น้อง กล้องสะเดือนแบตยังเบิดแล้วมันบ่อยากเห็นเด้ ไปเดี๋ยวย่างชมบรรยากาศ ตามทางไปนำกัน มันจะเป็นหางเฟือง FC บางคนก็อาจสิเคยเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย FC บางท่านก็สิบ่เคยเห็น เพราะว่า ไผเป็น FC ใหม่อาจสิบ่เคยเห็น แต่ FC เก่าๆตะกี้พี่น้องเอ้ยแต่ปีกายไปซื้อนี่ก่อนก่อนพุ่นแหละ ก็สิเห็นตลอดสาวเดือนเอาลงสาวเดือนมาเฮ็ดนาอยู่พี่ มาไถหุดไถหุดนาหว่านข้าวหว่านน้ำเนาะพี่น้องนี่ หญ้าก็ดกดกแต่งัวบ่กินเนาะพี่น้องหญ้าแบบนี้ บ่กิน ฮอดประตูรั้วแล้ว กล้องก็สิสั่นๆก็ขอโทษขออภัยนำอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาย่างเนาะกล้องอาจสิบ่นิ่ง เดี๋ยวจะอัดประตูรั้วกันนี่หรืองัวสิออก แล้วอะไรพี่น้องอัดประตูรั้วนี่เด้ นี่จะเป็นทางรถคือกัน มืนๆฝนตกเปื้อน ต้นไม้วิกอันนี้พี่น้องที่สูงใหญ่ๆนี่ หลายซับ ไม้วิกนี่จะมีเห็ด เห็ดหวายพี่น้องป่าไม้วิกอยู่บนใดเห็ดหวายอยู่บนนั้น ไปพี่น้อง ลุยน้ำตามทางไปนำกัน นี่เด้น้ำก็ได้เดี๋ยวสาวเดือนให้เบิ่ง นี่ กว้างอยู่ หากะสิคอยเรียบๆแคมไป อันนี้แห้งคักพี่น้องบ่มีฮอดบ่อนเว้นเลยนี่ อาศัยไต่ขอนไม้ไต่ หากไม้วิกไป อาจสิยากๆในบ่นี่ ซึบ ขี้ตมก็บ่แม่นว่าบ่อยากลงเนาะพี่น้องก็ลงอยู่ แต่ว่าค่อนข้างจะโลมแน่ ป้า ไม้วิกนี่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ต้นนี่ใหญ่แฮงอีหลีได๋นี่นะ แก่นคักเลย วิดขี้ตมเลยพี่น้อง ย่างสบายบัดนี้ เดี๋ยวสาวเดือนสิลงบ่อนสวนมันเลยพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้ถ่ายสวนมันให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าสาวเดือนปลูกมันนี่สิงามหรือบ่ แต่ว่างามกะ อันมีเป็นตอไม้บ่ บ่อนเฮาจูดบ่อนหยังหั้นนะ งามแน่ บ่อนเป็นฝุ่นหั้นนะ ตอไม้ แล้วเฮาจูดใหม่หั้นนะ แล้วก็คือสิ อาจสิงาม งามกว่าหมู่ในพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นหินแห่ก็บ่อยากงามปานใด ย่างก็ไกลเติบเลยพี่น้อง นานี่กับนานั่น ก็จนเมื่อยหนึ่งพู้นแหละ บรรยากาศ ไปลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง แต่ว่าสาวเดือนยังบ่ได้ทันใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยมันนะ คือสิแล้วนาพู้นแหละจั่งสิได้ใส่ เดี๋ยวไปฮอดสวนมันแล้วสาวเดือนถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ขอตัวย่างก่อน ก็ยังบ่ไกลปานใดดอก อันนี้นะเขาเจ้าดำแล้วเลยนี่ ไวเขาเจ้านะพี่น้องเอ้ย เมื่อยพี่น้อง <laughs> เฮาย่างกระสืบกระเซา ฮอดแล้วพี่น้อง สวนมันน่ะ ตัวนี้คลองนี่จะปลูกเป็นสองต้น เพราะมันเป็นคูใหญ่พี่น้อง แบบสองภาคเลยนะ พี่น้อง FC ท่านใดที่ฮู้วิธีปลูกมันหัวใหญ่หัวดกบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาบอก หรือว่าแชทมาทางส่วนตัวก็ได้พี่น้องเอ้ย ปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้ใส่เด้นี่ นี่ก็ตายนำ นี่พี่น้อง ตายแบบนี้เวลาเฮาบ่มีลำมันสำปะหลังนี่ ใส่สูตรใดพี่น้อง บอกสาวเดือนแหน่พี่น้อง สาวเดือนสิได้มาแซมใส่นี่ เพราะมันห่างโพดพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องบอก FC ท่านใดที่ฮู้จักวิธีปลูกมันสำปะหลัง สำปะหลัง <laughs> เว้าบ่ถืกพี่น้อง งาม หรือว่าหัวดกหัวใหญ่ ก็คอมเมนต์มาบอกสาวเดือนแหน่พี่น้อง หรือว่าแชทมาทางส่วนตัว หรือว่าพันธุ์ใดงาม พันธุ์ใดดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่น่ะ คือสิได้น่ะ ปลูกไปก็ตายพี่น้อง บ่ยัง ปลูกไปตายแล้ว สิหาลำมันมาแซมก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มันหมดแล้วลำมันกะนี่ แล้วนี่ขึ้นคักนี่ อันขึ้นคักก็คัก จะตายหลายกว่าเนาะพี่น้อง เป็นแป้นนี่ นี่ แล้วนาก็คือสิได้มาใส่ปุ๋ย แล้วก็ลกหญ้า มื้อใดว่างมีเวลาหั้นนะ นากะคือสิบ่ทันแล้วง่ายพี่น้องเอ้ย ผู้คือสิบ่ได้คั่วง่ายๆดอกมันนี่ มันนี่ สวนนี่จะเป็นสวนสาวเดือนกับน้องนางพี่น้องเอ้ย แม่อ้วนเพิ่นให้ปลูกต่างหาก ลองเบิ่งว่าสิได้หลายหรือได้น้อยเนาะ ดวงสาวนางกับดวงสาวเดือนสิเข้ากันหรือบ่ นี่ อันเป็นจังปางเฮาค่อยไปแบบบ่เห็นมันเนี่ย ตายจนหมดพี่น้อง บางอันก็ยาวเป็น 10-20 ต้นเรียนๆกัน คู่หนึ่งหั้นนะ แถวหนึ่งนะ ผู้ใดบอกสูตรก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ สาวเดือนก็อยากฮู้สูตรนำพี่น้อง FC นี่แหละ ไป เดี๋ยวสาวเดือนสิลงไปดำนา แถวนี้นะงามพี่น้องนี่ สูงคักนี่ วันนี้ผัดตาย แถวนี้ถือว่าโอเคแน่พี่น้อง สงสัยถืกมัน ลำมันที่แข็งแฮง แล้วก็สุขภาพดีแน่ เบิ่งนี่ แถวนี้จะงามๆนี่ ก็เป็นนำดินเนี่ยนะพี่น้อง ดินบ่อนใดงามกะ เพิ่นก็สิขึ้นงามแน่ พู้นแหละพี่น้อง ทางลุ่มพู้นแหละ ดำนาไฮ่นี่ให้มันแล้วก่อน 2-3 มื้อแล้วยังบ่แล้วอยู่ 4 มื้อนี่เด้นี่ ดำนาไฮ่เดียว แถวนี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง ถึงจะเป็นดินแห่ก็งามอยู่นี่ จะปลูกฟากเดียวต้น คู่นี้จะปลูกฟากเดียว คู่นี้จะปลูกสองฟากนี่ สองฟากถือว่าโอเคเด้ ตายฟากหนึ่งก็ยังฟากหนึ่ง โอ้ ปลูกสองแถวไปเลยคู่นี้ ต้นอันนี้ก็ยังบ่ได้มาสับอีกพี่น้องเอ้ยนะ ยังหน่อยหนึ่งพี่น้องน่ะ สิแล้วแหละ ทางนี้นาเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวเดือน ผู้ สาวเดือนก็สิขึ้นแล้ว เอาสามมัด เอาสองมัดนั่นกับครึ่งนั่น หิ้วไปไว้ตานั่น สาวเดือนก็สิได้ไปดำไฮ่พู้น ไฮ่ทางพ่อจอยขาดพู้น กว้างซ้ำพู้นทางนั้น เติ้งๆ ผู้ไฮ่หนึ่งก็บักใหญ่ๆนะ แต่ไฮ่บ่ได้ย่อยนะพี่น้อง ดำ 4-5 มื้อจึงแล้ว คันได้กล้านี่ บ่ได้กล้าจักสิส่ำใด อันนี้ 4 มื้อนี่ นาไฮ่นี่ อันนี้ก็จะคาดเลย จะบ่ได้ไถเนาะ เพราะว่านาเฮาโลม พ่อจอยเพิ่นก็คาดไปเลย บ่ได้ไถ ไฮ่นี้ ไฮ่นี้จะใหญ่กว่าไฮ่ที่ดำแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ย เกิบกับปิ้นพอเกิบ มันมื่นเกือบปิ้น หากินน้ำก่อนมันขึ้นพักผ่อนหน่อยนึง จึงลงมาใหม่ กาไปแซ่ก่อน มื้อนี้แดดเนาะมื้อนี้นะ เมื่อวานนี่ก็แดดแต่ว่าฝนตกตอนแลงแลง ตกลิ้นเมื่อคืนนี่นอนม่วนนะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำนี่ จักสิเป็นจั่งใดนะข้าวปีนี้ พอเจอเพิ่นไปคาดให้น้อยๆนะอยู่พุ สาวเดือนก็สิไปกินน้ำก่อนนะ อึบแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขอพักผ่อนกันหน่อยหนึง กาก็ยังหลายอยู่มื้อนี้ดำมื้อนี้ก็อาจสิบ่เบิดดอก
มาชวนนี่ดอกมือได้กูเว้าอยู่
คุณยาได้พักหลายๆพี่น้อง
นี่นะเบิ่งดอกเอา
เบิ่งเอามาใช่ยานี่หกแตงนี่
มาแตงชวนเฮือนมากินนี่
เอออันมักบงนะจ๊ะ
มักบงมาจากเฮือนพุ่นอันนี้มาแต่น้องเฮือนมากินนี่แล้วอันงาม
เนี่ยมักอึเนี่ยจ้ะ
อยู่ในชวนเชียงนี้
โอ้สบายชวน
ว่าชามชวนพุ่น
โอ้ดูอะไรผู้เฒ่ากันยังดูฮอดผู้หนุ่ม ผักแป้งนัวผักบงผักขม แตงเนี่ยมักอึ
ฮะ
จกจกไป เสียมจก คัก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  เต็มเลย
ผักบวบกับนะกับยำผักบวบกับผักหอมผักกูไม่ได้เอาผักหอมห่อเลยนี่ มาแกง กูไม่ได้เอาผักหอมห่อนะ
ทุชาเนาะ
กูว่ายันว่า
พี่น้องสบายดี
นั่นตัว
ป้าลุง
เฮ้ย มากอกห้าม
สบายดี
บอกมากอกห้ามเด้ น่ะเฮ้ยกิน
มักแป้งอันนี้
แดงๆนี่กินรสนี่นะนี่หวาน
กินบ่นี่หวานในยาว่าหวานมีตู้ว่าหวานกินบ่
หวานนี่
กินบ่ กินบ่
เครื่องอื้อถั่วมันบ่กินมีเพื่อนมันในมัน
นี่ก้อยปลาคักอันนี้คันมีปลานี่เนาะ อ่ะสบายดีสบายดี
หาเนาะ
พี่น้อง ปลาลุง ใส่เสื้อนี่งามใส่เสื้อยังอันนี้ เสื้อของแท้บอกเพิ่นได้ไหมเสื้อยัง
ยังอันนี้ก็ยังบ่เอาลงนะ
ไปสอนเบิ่ง
ป้าเฮ้ย
อยู่ไหมนี่
เต้นให้ข่อยเบิ่งแน่บาทหนึงข่อยสิเอาเงินให้10,000
<laughs>
อันเดอดู เอาเต้นให้ข่อยเบิ่งก่อน
เอาขนมบ่
เดี๋ยวข่อยสิเอาขนมให้ คะแนนจะเต้นให้เบิ่ง ไวๆ
แซ่บ
เร็วๆ เต้นปิ๊ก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 ดู มาสิ เต้นสิฮ้องมา ปิ๊ก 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 ไก่ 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 ไก่เอ้ย ไก่ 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 ไก่เอ้ย
เพิ่นสิเอาแค่ยาง
จะพยายามเฮ็ดอันมุงก่อน
บัดนี้ก็สิมาสอนลงเบิ่งพี่น้อง สาวเดือนยูก้ามาแต่เทิง ยายอ้วนเพิ่นมาแต่ลกกับพ่อจ้อยเพิ่น ได้ประมาณ 30 มัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิลองมาสอนลงเบิ่ง ตอนนี้ก็ถ่าน้องนางมา น้องนางยังอยู่พู้น สองคันไฮ่คันนาอยู่ลุ่มกับแม่อ้วนพู้น นี่ ใช่เห็นบ่พี่น้อง นี่ อุปกรณ์เราจะมีแง่กับสวิง มีของพี่น้องเอ้ย ถ้าสอนลงเบิ่ง สิได้ปลาหรือว่านกฮวกแนวหนาวก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง ปลาลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ เมื่อกี้นี่นะจะเป็นหญ้าของแม่อ้วนเด้อพี่น้องเด้อ บางทีพี่น้องอาจสิบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย หญ้าของแม่อ้วนเป็นพ่อ เอ้ย เป็นแม่ของพ่อจ้อย เมื่อกี้นี่นะ จะเป็นหญ้าของสาวเดือนนั่นเอง ตอนนี้กัดถาน้องนางมา เริ่มมาฮอดเลย ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาแต่สอนปลาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้จำปลาก็ได้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทำอิดนะ ลงสอนปลาแล้วสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำหั้นนะ แต่บัดนี้แหละ ปลาบ่ได้ก็เลยแบบบ่ได้ถ่าย บัดนี้ก็สิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็ค่อนข้างจะค่ำแน่แล้ว สาวเดือนก็สิได้ขอตัวกลับเมือบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าคลิปในก็พ้อกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวเดือนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้องนะ กะคลิปหน้าคลิปในก็พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี